สวัสดีครับบรรดาสื่อมวลชนที่รักและประชาชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นการประชุมของคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะครับประจำปี 2564 ก็มีเรื่องหลายเรื่องที่เข้ามาในที่ประชุมนะครับครม.เพื่ออนุมัติเพื่อรับทราบเพื่อเห็นชอบอะไรทำนองนี้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ สมาคมศกจะชี้แจงรายละเอียด นะครับในหลายเรื่องผมจะพูดเฉพาะบางเรื่องนะครับเรื่องสำคัญที่จะเรียนให้ทราบวันนี้ก็คือว่า ได้มีการเสนอการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาลตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอขึ้นมานะครับอันนี้ก็ที่ประชุมมีมตินะครับรับทราบและให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นของเทศบาล แล้วก็จะให้สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งคณะกรรมการเลือกตั้งทราบต่อไปนะครับก็ขอให้ติดตามในเรื่องนี้เรื่องการเลือกตั้ง เรื่องต่อไป ในเรื่องที่ ผมได้มีการหารือกับท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสภาพัฒน์สำนักงบประมาณและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับในเรื่องของมาตรการเศรษฐกิจเพื่อจะบรรเทาผลกระทบ จากโควิด -19 ระลอกใหม่นะครับเรื่องแรก ที่จะเรียนให้ทราบก็คือมาตรการลดค่าใช้จ่ายประชาชนนะครับค่าไฟ ผมได้ตัดสินใจร่วมคณะรัฐมนตรีให้มีส่วนลดค่าไฟฟ้าเป็นระยะเวลา2 เดือนนะครับตามใบแจ้งหนี้เดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม 64สำหรับบ้านที่อยู่อาศัยหากใช้ไฟฟ้าไม่เกิน150หน่วยต่อเดือนให้ใช้ไฟฟ้าฟรีนะครับ90หน่วยแรก หากใช้ไฟฟ้าเกิน150ต่อหน่วยต่อเดือนให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าตามที่เงื่อนไขกำหนดซึ่งทันนี้ในเรื่องนี้กระทรวงพลังงานจะชี้แจงรายละเอียดต่อไปนะครับ สำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทกิจการขนาดเล็ก ทั้งนี้ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจให้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรี50หน่วยแรกนะครับ เรื่องที่2ค่าน้ำประปา ลดค่าน้ำประปาลง10%นะครับเฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็กไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเป็นระยะเวลา2 เดือนตามใบแจ้งหนี้เดือนกุมภาพันธ์และมีนาคม 2564 นะครับ เรื่องที่3เรื่องค่าอินเทอร์เน็ตโดยความร่วมมือระหว่างกระทรวงดิจิทัลกสทช.และผู้ประกอบการซึ่งผมสั่งการให้มีการไปหารือร่วมกันก็มีมติว่าเราจะเพิ่มความเร็วและความแรงของเน็ตบ้านมือถือ และลดค่าใช้จ่ายให้ผู้ใช้บริการได้สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้ดียิ่งขึ้น เพื่อสนับสนุนการ work from home รวมทั้งการให้ประชาชนสามารถโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะฟรี ไม่คิด ค่า Data เป็นระยะเวลา3 เดือนนะครับ เรื่องต่อไปโครงการคนละครึ่งนะครับซึ่งก็จากการติดตามประเมินผลในการใช้จ่ายนะก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือประชาชนและทำให้เศรษฐกิจมันเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับ ก็ จะให้มีการเปิดลงทะเบียนใหม่ประมาณอีกประมาณ1 ล้านสิทธิ์ประมาณปลายเดือนมกราคมนี้นะครับ ในเรื่องอื่นๆนั้นผมมีนโยบายให้เยียวยารายได้กับผู้ได้รับผลกระทบทุกกลุ่มอย่างครอบคลุมดังเช่นที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานนอกระบบอาชีพอิสระเกษตรกร ในเบื้องต้นได้ให้ไปพิจารณาวงเงินที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ 3,500 บาทต่อคนต่อเดือนเป็นระยะเวลา2 เดือนนะครับ ตอนนี้ก็ได้สั่งการให้กระทรวงการคลังเร่งนำเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาในสัปดาห์หน้า โดยคำนึงถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันและแนวโน้มสถานการณ์ในอนาคตนะครับวันนี้ก็ขอแค่2 เดือนก่อนนะครับ ในเรื่องของการดำเนินการช่วยเหลือผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไป ปัจจุบันสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยต่ำเพื่อเสริมสภาพคล่องของธนาคารของรัฐยังมีวงเงินเหลืออยู่นะครับ ประมาณ 200,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็ได้ให้กระทรวงการคลังประสานธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยเหลือในเรื่องของหนี้สิน และเสริมสภาพคล่องให้ผู้ประกอบการ และประชาชนโดยเร็วนะครับเช่นสินเชื่อธนาคารออมสิน 10,000 ถึง 1,500 บาทต่อรายอัตราดอกเบี้ยต่ำ 0.1 ถึง 0.35 ต่อเดือนนะครับอันนี้ก็มีการหารือกัน ทั้งในส่วนของธนาคารประเทศไทยธนาคารรัฐและธนาคารพาณิชย์ด้วยนะครับว่าจะทำไงกันต่อไป เรื่องที่ 5 มาตรการของสาธารณสุขนะครับได้มีการจัดหาอุปกรณ์ป้องกันโรคโควิด-19 อุปกรณ์ต่างๆเพิ่มขึ้นนะครับควบคุมในเรื่องของจัดหาอุปกรณ์ในการจัดหาหน้ากากให้เพียงพอทำหน้ากากผ้า เหล่านี้นะครับจะได้ครอบคลุมโดยเฉพาะยิ่งในพื้นที่ที่มีกลุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อจำนวนมากและในกลุ่มผู้มีกำลังซื้อน้อยนะครับวันนี้ขอขอบคุณหลายคนก็ เชื่อฟังเชื่อมั่นในมาตรการของรัฐบาลให้ความร่วมมือนะครับโดยเฉพาะยิ่งหลายคนก็หยุดอยู่บ้านนะครับแต่ก็ปัญหาที่มีปัญหาก็เรื่องของการดำรงชีวิตรัฐบาลก็มีมาตรการช่วยเหลือไปอย่างที่กล่าวเมื่อสักครู่นะครับก็อาจจะไม่มากนักแต่อย่างน้อยก็บรรเทาความเดือดร้อนไปได้ระยะหนึ่งนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น เรื่องของการจัดหาและกระจายวัคซีนขอยืนยันนะครับว่าคนไทยทุกคนจะต้องรับการฉีดทุกคนนะครับอันนี้ก็ได้มีการจัดหาจัดซื้อมาตามลำดับแล้วอย่างที่เคย ให้ข้อมูลไปแล้วนะครับแล้วข้อสำคัญอย่างยิ่งก็เรากำลัง จะทำรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่อง เมื่อได้ของมาแล้วได้วัคซีนมาแล้วเนี่ย น่าจะทำยังไงต่อไปก็คือเรื่องของกระจายวัคซีนในเรื่องการขนส่งในเรื่องของการขนวัคซีนไปยังพื้นที่ต่างจังหวัดหรือในพื้นที่ที่กำหนดไว้เป็นพื้นที่ที่จะต้องให้บริการในการฉีดวัคซีนนะครับทั้งโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลต่างๆนะสาธารณสุขจังหวัดต่างๆเหล่านี้ก็ต้องทำแผนละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันเร่งรัดทางกระทรวงสาธารณสุขเร่งดำเนินการให้เกิดความชัดเจนเกิดขึ้น จะต้องทั่วถึงและเพียงพอนะครับ แล้วก็วัคซีนก็เนื่องจากวัคซีนมันทยอยมาเพราะฉะนั้นก็ทยอย คนรับการฉีดเนี่ยนะตาม ลำดับความเร่งด่วนความสำคัญโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้างานนะครับหรือคนที่ต้องไปเกี่ยวข้องกับการดูแลประชาชนนะเหล่านี้เพราะว่ามัน อันตรายนะครับ ในส่วนประชาชนก็จะต้องพิจารณาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ข้อสำคัญคือเราก็เปิดโอกาสให้กับภาคเอกชนสามารถนำเข้าได้เมื่อมีการรับรองมาตรฐานอย.แล้วนะครับทั้งของต่างประเทศเองและของไทยด้วยถ้าได้รับจากต่างประเทศมันคงไม่มีหามากนักนะครับเราก็สามารถที่จะนำมาผ่านอย.ของเราได้นะครับถ้ายังไม่ได้ก็ต้องดำเนินการให้มันถูกต้องนะฮะอันนี้ก็เป็นห่วงเรื่องความเสี่ยง ในส่วนของการ ช่วยเหลือพี่น้องชนผู้ใช้แรงงานในระบบประกันสังคม เช่นลดหย่อนเงินสมทบนายจ้างผู้ประกันตนเยียวยากรณีว่างงาน ให้ผู้ประกันตนสามารถเข้ารับการตรวจรักษารวมถึงค่าใช้จ่ายโดยไม่ต้องสำรองจ่ายเงินไปก่อน ในส่วนมาตรการส่งเสริมการจ้างงานและรักษาระดับการจ้างงานนะครับอันนี้ก็มอบหมายกระทรวงแรงงานไปแล้วผมก็ให้มีการชี้แจงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบทางช่องทางสื่อสารต่างๆไป ตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับตามที่รัฐบาลได้เร่งรัดลงไปนะครับให้ปฏิบัติตาม สิ่งที่จะต้องดำเนินการ เร่งด่วนให้ได้โดยเร็วนะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของโครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐเอกชน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพอย่างรวดเร็วขึ้นก็จะต้องเร่งพิจารณาปรับปรุงเงื่อนไขต่างๆรวมถึงพิจารณามาตรการดูแลแรงงานที่อยู่นอกระบบประกันสังคมด้วยนะครับแรงงานที่บ้านแรงงานต่างเหล่านี้นะซึ่งมีอยู่ทั่วไปนะครับก็ต้องค่อยๆดำเนินการไปนะครับ ในส่วนของการ สอบข้าราชการประจำปีวันนี้ผมก็เร่งรัดให้สำนักงานกพ.กพร.ได้มีการ สอบให้เร็วขึ้นนะครับจากทุกทีที่จะเลทไปปลายปีทำนองเนี้ยนะเพราะนั้นจะต้องมีการ จัดการสอบข้าราชการให้ได้โดยเร็วทดแทนข้าราชการที่เกษียณอายุไป แล้วก็ในส่วนของ น้องๆหลานๆที่จบจากมหาวิทยาลัยที่ยังไม่มีงานทำจะได้มีโอกาสมาสอบคัดเลือกกันตรงนี้จะมีอยู่2ส่วนนะครับขอให้เตรียมการไว้ด้วยคือถึงสอบทั่วไป นะอย่างที่ได้เคยสอบมาก่อนจำนวนหนึ่ง นะอีกส่วนหนึ่งก็จะมีสัดส่วนในการที่จะ สอบ เฉพาะ คุณสมบัติตามวิชาชีพที่สามารถบริการได้สอดคล้องกับ การบริหารแนวใหม่ของรัฐบาลต่อไปในอนาคตนะครับอันนี้ก็ฝากทุกคนได้เตรียมตัวไว้ด้วยแล้วกันนะครับรอฟังประกาศจากกพ.กพร.นะครับจะชี้แจงในโอกาสต่อไปเมื่อมีความพร้อมในเรื่องการสอบก็ดูหนังสือดูหากันไปก่อนตอนนี้นะฮะ หลายคนเรื่องอยากเป็นข้าราชการอยู่ก็มีอยู่นะครับผมคิดว่านะครับแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่อยากจะเป็นข้าราชการก็มีอีกเพราะฉะนั้นผมถึงบอกให้เปิดรูมไว้2รูมตรงนี้นะครับสอบทั่วไปกับสอบเฉพาะหน้าที่เฉพาะคุณสมบัตินะที่มันสอดคล้องกับยุคสมัยใหม่ๆเนี่ยนะครับ ในเรื่องอีกเรื่องหนึ่งรัฐบาลก็จะผลักดันเพื่อให้เกิดการช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนเพิ่มเติม ถึงแม้ว่าจะทำให้รายได้มันลดลงก็ตามนะแต่ผมเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ สั่งการและอนุมัติไปแล้วหารือกันแล้วก็คือการขยายระยะเวลาการลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จากปีที่ผ่านมานะครับโดยลดภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง 90% ยกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนอสังหาริมทรัพย์เหลือ 0.01% อันนี้มอบหมายกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทย และเร่งเสนอกฎหมายและประกาศที่เกี่ยวข้องกับคณะรัฐมนตรีต่อไปนะครับ ในส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการ ความร่วมมือในการแก้ปัญหาหลายเรื่องที่รัฐบาลหรือประเทศของเรากำลังเผชิญหน้าอยู่ในปัจจุบัน ผมก็ได้ให้มีการตั้งคณะกรรมการเรื่องการตรวจสอบการทำงานของเจ้าหน้าที่โดยเฉพาะในเรื่องของบ่อนในเรื่องการค้าแรงงานผิดกฎหมายอะไรเหล่านี้และเรื่องอื่นๆด้วยนะครับเป็นตั้งคณะกรรมการ2ชุดนะครับโดยขณะนี้ท่านอาจารย์วิษณุกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้นะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือผมต้องการ ข้อมูลจากท่านนะจากชุมชนจากประชาชนเพื่อจะมาเข้าสู่ระบบการสอบสวนสืบสวนต่อให้ได้ข้อเท็จจริงนะครับท่านแจ้งมาได้นะครับวันนี้ผมเปิด ช่องสื่อสารโดยตรงมาถึงนายกรัฐมนตรีได้ผ่าน ของสำนักนายกนะครับสายด่วนรัฐบาลโทร1111นะครับตลอด24ชั่วโมงอันที่2คือตู้ปน1111ปนทำเนียบรัฐบาลนะครับอันที่3เว็บไซต์ www.1111government นะครับ .com เนี่ยนะฮะอันที่4 Mobile Application PSC 1111อันที่5จุดบริการประชาชน1111ทำเนียบรัฐบาลนะครับทั้งหมดได้รับเรื่องทั้งหมดนะครับแล้วก็จะคุ้มครองรักษาความลับให้กับท่านด้วยเพราะหลายอย่างท่านก็บอกว่าแจ้งไปแล้วก็ไม่รับการปฏิบัติเพราะฉะนั้น ถ้าแจ้งตรงนั้นไปแล้วก็ถ้ายังไม่ได้ผลก็แจ้งมานายกเลยล่ะครับนะผมจะติดตามให้นะครับ อันนี้รวมความไปถึงผู้ที่เรียกรับผลประโยชน์ นะเพื่อสู่กระบวนการตรวจสอบต่อไปนะครับทั้งคนให้คนรับคนเรียกรับผลประโยชน์นะครับจะต้องขจัดคนเหล่านี้ออกไปให้ได้ เรื่องต่อไป ก็คงเป็นเรื่องของ วัคซีนเรื่องต่างๆเหล่านี้เดี๋ยวผมคิดว่าทุกอย่างมันมีความคืบหน้านะในสัปดาห์หน้าไปเรื่อยๆนะครับจะสร้างการรู้ไปเรื่อยๆว่าเราจะเข้ามาอย่างไรเมื่อไหร่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องขอความร่วมมือ ในการที่รัฐบาลจำเป็นต้องจัดระเบียบตรงนี้นะครับก็จะให้ทางกระทรวงสุขได้ทำแผนงานออกมาให้ชัดเจนเกิดขึ้น เมื่อรับมาเมื่อไหร่อย่างไรแล้วทำอะไรต่อจะขนย้ายไปยังไง จะไปฉีดที่ไหนอะไรทำนองเนี่ยเพื่อจะสร้างการรู้ให้ได้ว่าถึงประโยชน์แน่นอนนะครับทั้งประเทศในระยะต่อไปนะครับ วันนี้ผมได้ให้ทางท่านรองรัฐมนตรี สุพัฒนพงศ์นะครับกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมสภาพัฒน์ นะสำนักงาน สำนักงบประมาณนะเดี๋ยวจะไปชี้แจงที่ตึก นารีสโมสรในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งเรื่องมาตรการต่างๆนะครับให้เข้าใจว่าวันนี้ สถานการณ์หลายอย่างมันก็ไปมีแนวโน้มที่ดีขึ้นนะดีขึ้นจากที่ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะ มีผู้ติดเชื้ออยู่ก็ตามแต่เราก็สามารถจะควบคุมไว้ได้ในระดับที่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นมันก็ขึ้นอยู่ความมือของพวกเรานะครับการลดการเดินทางบ้างอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะครับแสดงว่าหลายๆคนก็เข้าใจแล้วล่ะว่าเราต้องอยู่กับโควิดอย่างไรนะครับโดยเฉพาะยิ่งการใช้หน้ากากวันนี้เพิ่มขึ้นเป็น 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมแล้วผมอยากให้ได้ 100% นะครับในการใช้หน้ากากผ้าหรือใช้หน้ากากอนามัยก็แล้วแต่อย่างน้อยก็ป้องกันตัวเองจากการติดเชื้อป้องกันตัวเองไปแพร่เชื้อคนอื่น และเข้าพบแพทย์เมื่อตัวเองมีอาการผิดปกตินะครับตามที่ได้เคยพูดไปแล้วอาการที่ติดเชื้อนะก็คือง่ายๆก็คือ อะไรล่ะคือไม่รับรู้รสนะลิ้นไม่รับรู้รสและจมูกไม่ได้กลิ่นทำนองนี้นะก็สงสัยก็ไปพบแพทย์นะอันนี้ก็ขอทุกคนอย่าหลีกเลี่ยงเลยนะครับทุกคนถ้าปกปิดกันมันไม่ได้หรอกมันแก้อะไรไขอะไรไม่ได้สิ่งสำคัญประการหนึ่งก็คือเรามีกฎหมายทุกตัวมีเจ้าที่ทุกอย่าง เราก็ต้องไม่ปล่อยปละละเลยตัวเองหรือให้คนในครอบครัว นะไปในสถานที่ที่ไม่ควรไปนะครับอย่างที่ท่านทราบดีอยู่แล้วส่วนใหญ่ก็จะติดเชื้อมาสถานที่ที่เรียกว่าอโคจรทั้งสิ้นนะเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรไป ไม่ควรไปหาที่อื่นไม่ควรจะไป อะไรเสพยาไม่ควรจะไป รวมกันเป็นกลุ่มเลยน้องเนี่ยนะเหล่านั้นมันเป็นอันตรายแล้วก็เป็นปัญหาสำคัญที่รัฐบาลจะต้องนำมาแก้ไขนะครับอะไรที่มันช่วยลด กันไปได้บ้างเจ้าที่ก็ทำงานหนักนะหลายคนก็ไม่ได้พักได้ผ่อนนะติดเชื้อโควิดเข้าไปด้วยก็ต้องดูแลเขาเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราเป็นห่วงกังวลอยู่เสมอ อะไรก็ตามที่เดือดร้อนอะไรก็ตามที่ร้องเรียนขึ้นมาผมก็ดูแลทุกอัน นะแต่มันก็ต้องเป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายตาม วิธีปฏิบัติอะไรเร่งได้ผมก็ได้ให้อยู่แล้วล่ะนะ วันนี้คงชี้แจงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคณะรัฐมนตรีต้องไป ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับทรงประชวรนะครับตามข่าวที่ออกมาเมื่อคืนนี้นะครับที่ประกาศออกมาเมื่อคืนนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดและทุกคนผ่านพ้นเวลายากลำบากนี้ไปด้วยกันพร้อมกันกับรัฐบาลด้วยความร่วมมือร่วมใจซึ่งกันและกันนะครับ มาตรการทุกมาตรการที่ออกมาแล้วนี่เป็นเรื่องของการทำงานของรัฐบาลทั้งสิ้น กับคณะทำงานต่างๆโดยผมโดยรองนายกโดยรัฐมนตรีโดยหัวหน้าส่วนการที่เกี่ยวข้องนะครับหารือร่วมกันมาโดยตลอดเมื่อวานก็มีการประชุมออกมาถึงออกมาตรการนี้ออกมาได้เมื่อวานนี้ นะแล้วเมื่อวานนี้ตอนเช้าใช่ไหมแล้วตอนบ่ายก็หารือกันละเอียดประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจนได้ข้อสรุปมาในชั้นแรกขณะนี้ก่อนนะครับอื่นๆแล้วก็เดินหน้าต่อไปเป็นระยะระยะตอนนี้ขอดู2 เดือนนี้ก่อนนะครับแล้วก็หามาตรการที่บรรเทาความเดือดร้อน รวมความไปถึงเรื่องของ SME เรื่องต่างๆเหล่านี้ก็เดี๋ยวทางท่านรองนายกคงชี้แจงเพิ่มเติมนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขและปลอดภัยครับสวัสดีครับ